สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้อพี่น้อง วันนี้ทิพย์กับทีมงานก็สิออกพื้นที่ได้อพี่น้อง ทิพย์สิไปเวียกหน่อยหนึงเนาะแล้วก็จะไปวัดภูเขาควายเนี่ยจะไป <laughs> บนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มีมีแนวอยากบน ไปบนหรือว่าไปบ้านนั่นเองแล้วก็จะไปจ่อเบิ่งผลงานเจ้าของพร้อมเนาะที่ว่าต่อการเนี่ยก็ต่อมังนาว ต่อมังนาวต่อต้นมะกะทันไว้นะบ่ฮู้ว่าติดหรือบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปจ่อเบิ่งพร้อมเพราะว่าสิไปทางนั้น แต่ว่าตอนนี้หันมาแวะซื้อแนวกินเพราะว่าเฮาสิไปจนฮอดแลงจึงมานะ
อันไหนน้ำหวานสิแม่นั่นนะ
เผื่อว่าหิวข้าวแถวนั้นมันก็สิแบบ
เอาขนมมันให้แหน่
ซอกกินข้าวอาจจะยาก
เนี่ยเนี่ยซื้อขนมนี่นี่
ซื้อแนวกินไป
ขนมมันต้น
อยู่บ้านนี่
นมมันต้นบ่ อะหยังนี่เด้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหน่อยอาไป
เออขนมมันต้น
น่าอาไปพาไปมาเราบ่พัก
เอาหยัง นี่เด้
เอาเพื่อนกินบ่ขาไก่
กินอันนั้น เอาหยังมานี่ ฮะ
หวาน
น้ำหวาน ส้มผักนะบ่
เจ๊
เป็นเท่าไหร่ สามสิบพัน ฮะ <laughs> มึงมาขอเงินอยากกินน้ำหวาน เฮ็ดจังไดวะนี่เฮ็ดจังไดก่อน ขอบใจไปแล้วไปแล้ว <laughs> เอานอนบ่บุญนะ นี่หน่วย เท่าไหร่ก็ สิบห้าพัน เออนี่ได้เอาไก่ค่าหนึ่งเนี่ยเล็กหน่อยมากเนาะแต่ว่ากินแต่แป้งอันวะ
เอาไข่บ่วันนั้นแล้วก็จั่งหาอันตำของตำบักหุ่งเท่านั้น
ไข่เนาะ บ่มา เอาไข่แน่ ไข่ต้มเนาะ
ไข่ดิบ
อันนี้ไข่ยังนี่
อันนี้ไข่ต้ม
ไข่ต้มแล้ว
จากห้างบ่
มันจะยังไข่
ขายข้าวขายเพิ่งน่ะแม่น
ไข่เขา อันนั้นแหละอ่า
เออ
แม่น
เอาสิบหน่วย แล้วก็เอาแจวแล้วก็เอาข้าวเหนียว
ข้าวเท่าไหร่
เอาโลหนึ่ง
ตัวนี้
ข้าวโลนึงแม่
เราบ่ทันได้ไหลเงินติเออยังอันนี้ก็ยังเนาะ
อืม หาเดียวกันเด้
แม่น
อยู่ในเมืองนะคะอยู่หากินบ่ได้เด้อพี่น้องมีมีแต่ซื้อกิน เฮ้ยสิได้ลงไปตลาดไปซื้อแนวกินมาไว้แต่งกินก่อนแนวกินเบิดแล้วเนาะอยู่ตู้เย็น
ในตู้เบิดละ
เออมาพี่ก็ได้เลี้ยงคนอยู่เวียงเมื่อบ้านก็ได้เลี้ยงคนอยู่บ้าน <laughs> บ้านเฮาบ่อยู่แล้ว เอฟ ซี เลี้ยงเฮา แปดสิบสามบ่แปดสิบบาท
แปดสิบพอดีตัว
แปดสิบกับท่อนเศร้า
เก้าสิบ
เออเก้าสิบอ่ะ
แปดสิบทอนเศร้า
เพิ่นให้เพิ่นเก้าสิบว่าให้เพิ่น
ได้อีสังล่ะนี่ฮะ
น้ำหวานว่าซั่นนั่นนี่บ่น้ำหวาน
มันบ่ได้แม่นน้ำหวาน
ชานมไข่มุกปะบ่ไปซื้อซะเอ้ายังข้าวบ่เท่าใด
มันจะจ่ายเช้าห้า
ประมาณ
เฮียอยู่
ไปได้แล้ว
เดี๋ยวให้สวรรค์นะขึ้นก่อนจะซื้อหยังอีก
หมดแล้วจะกินแต่ซ่า
ซื้อมากใหม่บ่
ก็คือว่าลูก
โกโก้เนี่ยจอกหนึ่ง
ก็วาง
เอาปอดน้ำบ่ยังหลีนมันเป็นเท่าไหร่
เสียบ่เพีย
หลังจากลงคลิปก่อนไปเนาะที่ว่าท้องน้องบุญมาหายหลายคนดีใจนำว่าได้เห็นคืนเพิ่นว่าเฮ็ดบุญมาเยอะก็เลยว่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ท้องเสียก็ได้กลับคืนมา
ติดิแต่มันบ่มีคนเก็บ
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าบ่เห็นถ้าเพิ่นสิซื้อให้ใหม่แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเป็นบุญบุญมาต้องไปช่วยเก็บทุเรียนทั้งปีบ่มีค่าแรงเนาะพี่
โอเคไปอยู่ไสล่ะบัดนี้
เอามาเด้อมี เอฟ ซี ว่าน้องทิพย์อย่าอันอย่าว่าน้องบุญมาหลายว่าซั่นเด้อเดี๋ยววันนี้ทิพย์สิถามเด้อวันนี้
จักมันมันเป็นหยังก็
อันแอดเป็นหมู่กันเหรอวะ
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
แอดมือเลยทิพย์อันหับบุญมาเป็นหมู่เหรอบ่ใน Facebook น่ะ
อืม
มือได้มือเช้านี้
อืม
ว่า
โอ้ยโอ้
นี่
เป็นหยัง
บุญมามานี่จักปีแล้วปีที่สองแล้วบ่ปีที่สามยังบ่ได้เป็นหมู่ใน Facebook
นายเป็นเพจเก่ามั้งตัวนั้น
หั้นนะ
เห็นแล้วพี่น้อง
แต่ว่าบ่แม่นแต่อยู่นี่เด้
คันลูก
อยู่เรือนน่ะก็คือกัน
บ่ต้องเอาออกคันจะดูดเอาดูดมันเหี่ย
เฟซไอ้แดงอะตัวมีเหรอบ่
เอ้า
มีเป็นไอแหลก็มีหักเราบ่ได้หาบ่ติ
เด้ แล้วก็บ่ได้บอกเขาหาอีกเด้ เนี่ย
จักละ
มันต้องอย่างเช่นคือบางทีหั้นโทรศัพท์ที่มันบ่ได้พอเด้พี่น้องอย่างเช่นตอนนี้ถือสามหน่วยเนาะหน่วยหนึ่งบางทีถ่ายคลิปอยู่บางทีหน่วยหนึ่งแบตหมดบางทีหน่วยหนึ่งหั้นล่มโทรศัพท์อยู่ก็มีจังซี้นะมัน
ซื้อใหม่
อันนั้นมันมันต้องมีอันตัวอื่นบางทีให้บุญ
เบิ่ม
คือเป็นแหละ
มาโทรจังซี้บางทีบุญมาก็บ่รู้ว่าชื่อหยังอีกได้ชื่อเฟซคันให้มาค้นในเฟซทิพย์หั้นนะธรรมดาแบบถ้าบุญมามีข้อมูลก็โทรเลยอิหยัง
เขาเขา
เฮีย
หั้นนะก็สบายประมาณนั้นพี่น้อง
นอนนอนนอนมา
ดีนะยังได้คืนมาเนาะแบบว่าคนที่เขาเจ้าลิ้นอยู่ในหั้นเขาเจ้าก็เห็นมันเป็นที่สู่เนาะบางทีก็บ่ได้สนใจนะ เอฟซีว่า
มันอยู่ในที่สุดดิ
เออบ่น่าใส่มื้อวันหลังหั้นบ่บ่ต้องใส่หั้นนะแบบว่าเอาที่สู่ใส่นะบางทีมันลืมลืมไปถิ้มแต่ว่าที่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือการห่อใส่ทิชชู่ก็คือเอาไปถิ้มแล้วบ่มีไผสนใจเพราะเพราะเขาขี้เดียดเนาะมันเป็นทิชชู่เนาะ
แม่น เมื่อวานนี้ฝนตกอีกเด้
มันเป็นขยะ
เขาคิดว่าคำป้อมติ
<laughs>
เขาก็ลิ้นนะคันเขาสิเห็นหาฝนตกลงมามันสิเห็นเป็นท้องหรือบ่ก็เขาแล่นมาแล้วเขาเหยียบนะเขาสิเบิ่ง
เด็กน้อยแล้วมันสิเบิ่ง
เออ เขาก็ลินเต็มอยู่ได้มือว่านนี่ค่ะพี่น้องใครแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งเนาะเขาก็งงว่าเราลงไปแล้วอันนั้น
ประจำมา
เขาก็
ลงมาแล้วไปจับกระดาษเช็ดถูสักนิดสักเดียว
เออ
เข้ากับอยู่กับบึ้ง
นั่นแหละ
ไปเฮ็ดกันกับทะเล
เอามันใช้เห็ดละแม่บ่ได้กิน
อัน Facebook ในนี้หั้นบ่ได้มีสวรรค์ก็บ่ได้มีอ้ายก็บ่มีแต่มีมีเบอร์โทรของตากล้องพู้นน่ะ
เอาไปเอ็ดเหมือนเพิ่นนั่นออกไปอันนั้นเด้
อ่าตอนนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อีจอดหมดเลยวะจอดนี่
เป้านี่
แม่นต่อคิวอยู่บ่นี่
ทิพย์หั้นมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งพี่น้องอยู่เรือนนี่แหละอยู่ vientiane เนาะที่บ่ได้เอาเมือนำหั้นนะ
เติบ
แต่กี้ว่าสิเอาเมือแหละอ้ายว่าสิอั่นเอาไว้ใช้ก็เลยบ่ได้เอาเมือบัดนี้เพิ่น
บ่ต้องโดดลงเลยเนี่ย มันนั่งลงแล้วมันถึกตีนนี่
บ่ได้ใช้แล้วมันตายที่ว่าสิเอาไปแปลงแล้วเฮ็ดคอนเทนต์ขี่รถจักรเมือบ้านบ่
มันบ่เปื้อน
อืม
ขี่รถ
กระเป๋าก็ฝากเมื่อก่อนเนาะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านดีบ่พี่น้อง
ก็แม่นอยู่เดะเนาะเมื่อยบ่ได้ก็เลาะ
ตอนนี้ก็
มันสิบ่ฮอด
อยู่ฮะ
มันซ่าซ่ามันเลงอ่ะ
มันจ้าบ่ตอนนี้อยู่ที่ปอตอทอพี่น้องมาแวะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
สิบ่ได้สามมื้อฮอดบ่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่นี่ฮะ
สิบ่ได้สามสี่มื้อจะฮอดบ้านบ่
<laughs> จักป้ามื้อนี้อากาศดีเนาะมีลมอีกแล้วพี่น้อง
ผมเพิ่นหลายละ
พระนี่บ้านนี่อยู่ไสก็ได้แม่นบ่
โดยแม่นแหละบะถ้ำก็ได้บะนี่ก็ได้เจ้าเคยบะอยู่ถ้ำเจ้าก็บะ
เออเคยบ้าอยู่ถ้ำอ่ะตอนนี้ฮอดวัดภูเขาควายแล้วพี่น้องเราจะมาบนเนาะ เอฟ ซี ว่าคือมาดุแท้ <laughs> มาดุอยู่ได้พี่น้องวัดนี้ทิพย์ก็ว่ามาตลอดอยู่อันนี้สำหรับคันบนเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นคันหานะเป็นพับแบบนี้เลยมีเทียนมีธูปไว้ให้ไตกับไฟนำเพิ่นให้มาแล้วก็น้ำแดงน้ำเขียวทิพย์เคยบ้าอยู่ถ้ำเพิ่นก็เลยว่าแนะนำให้มาบ้าอยู่ถ้ำจะมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาบ่อยู่อยู่นอกแล้วก็อยู่ในถ้ำแล้วก็อยู่นี่จะมีพระฤาษีเนาะซึ่งก็ทิพย์ก็เคยไหว้อยู่สามบ่อนแหละพี่น้องป้าน้ำแห้งเนาะมาเถอะนี่แสดงว่าฝนตกเด้นี่ป้าเด็กน้อยบ่เห็นเด้นี่เนาะเด็กน้อยบ่ทันเห็นเด้นี่โอ้ลงเล่นน้ำแต่บ่มีเวลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่ายหนึ่งแล้วพี่น้องเพราะว่าสองโมงหันทิพย์มีเวียกต่อมามาไหว้ก่อน เพิ่นเข้าไปสั่งนะ
เพิ่นเข้าไปอาบน้ำเพิ่นไปอาบอันนั้นติบ่
เขาไปอาบน้ำ <laughs> เขาไปอาบน้ำอยู่ในพุ่นเนาะแต่ว่าเขาไปในน่ะสิบ่เปียกดอก
เพิ่นแบบ เด้เพิ่น เพิ่นน่าสิไปเบิ่งอันนั้นติบ่
ไปเบิ่งหยัง
น้ำสางแม่นบ่น้ำสางบ่
ฮะ
หรือว่าไปอาบซื่อๆไปอันนั้น
อาบน้ำติหรือจั่งใด โอ้เพิ่นพยายามสิข้ามไปทางนั้นได้แต่ว่ามีแต่ผู้สูงอายุนะพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้เพิ่นสิลัดขึ้นทางนั้นติบ่ แต่ว่าเขาไปได้น่ะน่าจะน้ำบ่เปียกได้เปียกตอนออกมานอกนี่แหละ
อ่า
เป็นตาม่วนได้โอ้ยเพิ่นตั้งสิไปลินมั้ง <laughs> เออคันเอาบ่ฝ่าวนี่ก็เป็นตาลินได้นี่
บ่เพิ่นขึ้นบ่ได้
ฮะ
เพิ่นลุกบ่ได้ โอ้
ตั้งอาบน้ำ <laughs> เพิ่นน่าจะเป็นคนที่ว่ามาถือศีลน่ะนะพี่น้องคิดว่าได้เดาเอาแต่ว่าคือสิบ่แม่นแม่ชีดอก อาจจะเพิ่นมาปฏิบัติธรรมมาหยัง โอ้ยเป็นตาม่วนนะเพิ่นนะพุ่นว่า <laughs> เพิ่นเนาะ น้ำไหลลงมาน้ำใสๆพี่น้องเพราะว่าเป็นน้ำผ่านหินมานะ บางเทื่อเข้ามานี่ก็น้ำบ่ค่อยมีอันนี้คือสิแม่นฝนตกเลย
มาสุดก่อนน้ำบ่หลายนะ
อ่าอันนี้ฝนตกเลยน้ำก็เลยมีอยู่นะพุ่นนะ เป็นตาม่วนนะเพิ่นเด้ ปะ โอ้เด็กๆบ่ทันเห็นนะนี่คันเด็กๆเห็นนี่อยากลงแล้วนี่
เป็นภูเขาเด้
แล้วแล้วพี่น้อง วัดภูเขาควายเฮามาบ่อยๆเนาะ นอนเลิกไล่กับหัวหลวงเออพ่มลงพ่มลน
หัวหลวง
อีหลีนะ
ผมหลวง
เอ้า
บัว
อันนั้นบ่
ไอ้บัวว่า
สาวพรสาวพรนั้นรีวิวอัน
มันมีรุ่นหนึ่ง
ยาสระผมบ่
อืมใส่อังกะลน
มีรุ่นหนึ่งนอนเดึกบ่ได้หลับบ่ได้นอนกับตุ้ย
หัวเย็นผมร่วง
คือจะแม่นรุ่นมึงนี่แหละบัว
นี่ลนอีหลีนี่เด้อให้ฟัง
ถ้าผู้หญิงนอนดึกเป็นประจำเนาะจะเกิดหยังขึ้น ข้อแรกเลยก็คือว่ามันจะให้ผมของเจ้านั้นมันหล่นเนาะเจ้าไปสระผมหรือเจ้าอยู่ละมันก็หล่นออกมาหลาย
บ่มืดครึ่งหนึ่งแหละ นั่น
ข้อที่สองมาจะให้เจ้าตุยง่ายเนาะแต่บางคนนั้นก็จะจ่อยง่ายคือกัน
วีก็ลน ตุยง่าย นี่
ข้อที่สามความจำของเจ้านั้นจะสั้นเว้าอย่างนิดนึงก็ลืมไปแล้ว
บุญมาจอยง่ายตุยง่ายความจันกระสัน
มันบ่ตุ้ยง่ายดอก
และข้อที่สี่
ความจันกะ
คันเห็นว่าลุกมาแต่แปดยามดึก
ข้อที่สี่นั้นจะภูมิคุ้มกันต่ำเวลาจะภูมิคุ้มกันต่ำ
ภูมิคุ้มกันต่ำ
อืม
เนาะจะให้เจ้าป่วยง่าย
ไข้ง่ายป่วยง่าย
เขาเว้าความตุ้ยเขาบ่ว่าความจ่อย
ข้อที่ห้ามาคือฮอร์โมนผิดปกติเนาะโดยเฉพาะมันจะเกี่ยวข้องกับไทรอยด์ของเจ้า
ให้เบิ่งเนาะยกเบิ่งนี่มันก็บ่มีหยังหรอก
แต่ว่า ไทรอยด์นี่ยังบ่ขึ้นคือมันใกล้สิขึ้นแล้วบ่ <laughs> ตาที่เว้ามานี่สี่ข้อถึงหมดเลยอ่ะ
ไทรอยด์มันเป็นน้ำเสือน้ำแนวเนี่ย
กินข้าวเด้อพี่น้องอืม
กินนอน
บ้านแมวเฟื่อได้เป็นหมดบ้าน
กินนอนนั่นแหละกูได้เป็นกูตุ้ย
พี่
เป็นคนยังไงล่ะ
ซื้อซื้อไข่มากินอยู่
แมวอีนายก็เป็นตัว
กูได้
กินข้าวแล้วแล้วเราก็เดินทางกลับเนาะมาแค่นี้เลยพี่น้องมาอันวัดภูเขาควายนะ
เออ ยังกินเลือด
หึ
ยังกินเลือด
ฮะ
เป็นยังกินเลือด
อีหยังพวกอีเลือด
ผู้มาปานน้ำหลังนะ
และนี่ก็คืออาหารที่ซื้อมาพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยังเกาะ ดักแด้เนาะ แล้วก็มีส้มผัก มีไข่ แล้วก็มีซี้นแห้ง แล้วก็มีแจ่ว นี่แม่นอาหารที่เตรียมมากินพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี ตอนนั่งเว้ากันมันซุมแซวโพดพี่น้อง เสียงมันสนั่น ทิพย์ก็เลยว่ามาพากย์เสียงคืนใหม่
บ่หิวนะไม่บ่ต้องลงเด้อ
ไม่เกือบตัว
ซื้อหน่อไม้เมื่อไว้ต้มกินกับพี่น้องหน่อไม้ไล่นี่โตอัมโบหาเองบ่นี่ขายจังใดขายทงซาวมะกอกก็มี
โอ้มันตายมาโกะ
หาเองหวะ
หาอยู่ใส่หาในบ้านนี่บ่
ทงซาวพันเนาะหลายกว่าอยู่บ้านเฮานี่เนาะ
อยู่พี่กอมันหลายเด้
เอาหมดเนาะแกล้งอยู่บ่บุญมา
แกง
แกล้งวะ
เอาซองมัด
หอมๆผักกะแยงนี่เอาไปปลูกก็จักว่าได้บ่จัง
เอาเผื่อแหน่ก็ได้ลางเทื่อมีมะกล้วยอยากกินตำกล้วย
เอา
ไปทางนี้
อืม
ซื้อใส่ร้านในร้านยังไม่ได้ขายร้านน่ะไปหาเองบ่
โดย
หาเองหวะไปหาตอนใด
หาอยู่ใส่
หา
หามื้อเช้า
หามื้อเช้านี่แม่นบ่บ่แม่นแม่ไปหาหวะบ่หากับแม่หวะแม่วะผู้นี้น่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นเอ้ย <laughs> ขายทงเท่าไหร่เนี่ย
ຖົງຊາວ
ธงสาว คือขายแพงแท้บ่อันนี้ก็ธงสาวอ่ะสามสิบพันได้บ่บ่ได้ <laughs> ขายได้แต่สาวพันบ่ <laughs> ช้อนล้านบ่ Vientiane เฟรมเอาบ่นี่ <laughs> เออว่ะใช่ว่าสิลงมาเอาทื่อหน่อไม้เนี่ย
หิวหน่อไม้ไหมหิวเป็นบ่
เอา เอาไปต้มเด้อ อันนี้ได้สะหนอยังนี่ค่ะ
ໜໍ່ໄລ່
หน่อไหลคือกันอืมแต่ว่าปอกเลย
บอกทงเขาได้นะ
ต้นนี้นะต้นนี้ก็แม่นหน่อไม้มื้อนี้อยู่บ่
ໂດຍ
แม่นว่าบุญมา ผู้เชี่ยวชาญด้านหน่อไม้แม่นบ่
เป็นหนอขาวๆ
แม่นบ่หน่อไม้มื้อนี้บ่
เอาไหม
หน่อไม้วะอันนี้ก็สามพันหว่ะอืมเอาเอาไปไว้ต้มไว้แกง เป็นเท่าไหร่
สามถุงเป็นเท่าใดห้าสิบ
ຫົກສິບ
หกสิบ <laughs> สามสองสี่เอ้ายังหลายถืออยู่เจ็ดสิบก็บ่ได้ว่ะ
เข้าโรงเรียนปอใดละ
บ่ได้บ่ได้
บ่โรงเรียนห้องใด
เขาเรียนปใด
ປໍສາມ
ปสามเรียนเก่งบ่เก่งอยู่ว่ะมักภาษามันมักมันวิชาใด
ได้เข้าโรงเรียนปสามละ
จักขวบแล้วนี่ จักปี
ຫົກປີ
หกปีแล้ว อันนี้จักปี
สามว่าไหม
เอ้าอันนี้ก็เอาเป็นเป็นเท่าไหร่ก็หกสิบ
สิบโอ้ยอีหลากะ
<laughs>
มาตายเอาตัวนี้เดี๋ยวเรียนน้ำเดี๋ยวเรียนน้ำ
ของผู้นั้นเท่าไหร่ก็ละฮะเราเราทำเอาเมิดบ่
เออ
เอาเบิดแปดสิบแปดสิบของผู้นี้เท่าไหร่ก็
ຫົກສິບ
หกสิบ
ของผู้นี้หกสิบเป็นเท่าไหร่ละ
หกสิบบวกแปดสิบเป็นเท่าใด
หก แสนสี่
ว่า
ແສນສີ່
แม่นว่ะแม่นว่าแสนสี่ว่ะแสนสี่อ่ะอ่ะปั่นกันเด้อ
ຂອບໃຈ
แล้วก็เอาของผู้นี้ตืมไปอันหนึ่งพอดีครบเอาแล้วนั่นวะมันหน่อใหญ่มากค่ะมุดมาเฮ้ยผู้นี้ก็คือแม่นบอกเป็นแสนหกสิบแม่นบ่ของผู้นั้นแปดสิบ
ຖືກບໍ່
แสนสี่
ของเราแม่นหกสิบพันของเจ้าเศร้าพันเออ
ຂອບຄຸນ
เออเอาน้ำผู้นั้นถุงสามพัน
มีเงินทอนกันบ่เออไปเอา
ใจหลาย
ไปอ่าเอาไหมไปหามาใหม่บ่บัดนี้หรือเมื่อเฮือนเลย
ເມືອເຮືອນ
เมื่อเฮือนพ่อละบ่มื้อนี้น่ะเอาไปเฮ็ดหยังเงินน่ะได้เงินเลย
เอาไปซื้อเครื่องเข้าโรงเรียน
โอ้เอาไปซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนขายทุกมื้อเลยบ่หน่อไม้น่ะโอ้ขายทุกมื้อเลยเนาะเอาขายดีๆเด้อบัดนี้
ขายหมดแล้วละช่วงนี้
ฮะ
ขายมาดีๆเลย ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วเนาะฮะซื้อสวยไปแล้วพี่น้องแต่ว่าคันสิซื้อหมดก็ยังหลายทงอยู่เด้นะ <laughs> ผู้นี้หิวเอาเมื่อไว้แกงแหน่แล้วก็ไว้ต้มจำแจ่วแหน่มื้อนั้นเอ้ยแล้วต้มใส่ตู้เย็นให้ปักปักหลายๆยามอยากกินแล้วก็เอามาต้มมานั่นกินสบายเท่าเด้อ
คำเพิดบ่ขึ้นบ่
ถุงสามพัน
ถุงสามพัน
เออถุงโลครึ่งในอันนี้นะอัน
แม่ว่า
อืมสร้างไม่เป็นนอนใหญ่มันนักๆจะจับมันเป็นนักๆคุณนะ
บ่ทันได้ว่าหยังได้
เออท่านบาเบาฟัง
อ๋อไปหามาแต่เช้านี่บ่
ซื้อเอาไอ้แม่ไปบ่ได้เจ็บแอวอ่ะ
โอ้ซื้อเอามาขายต่อเนาะถุงละสามพัน
อืมกำไรละสิบพันกีบหนึ่งหมื่นนี้นะ
บ่
เออเขาซื้อห้าสิบเลยเดียว
อืม
ก็ว่าซื้อห้าสิบก็จะได้โทษขึ้นนี่แหละซื้อห้าสิบห้าสิบหกสิบก็จะบ่ได้อันนี้ละแม่อันอยู่อันเฮือนก้อนซื้อซอยถุงหนึ่ง
โอ้บ่ซื้อเมื่อไว้ต้มเนาะอ่ะหกสิบพันโดยได้เมื่อแล้ววันนี้
ใจเด้อ เออเนี่ยก็ขอบใจหลายๆเด้อ
ถุงละเท่าใดถุงละสามสิบบาทบ่ประมาณถุงละสามสิบบาทนี่แหละพี่น้องเมื่อต้มต้มต้มแล้วเราแช่กินไว้เป็นอาทิตย์หั้นนะเราซื้อเมื่อไว้หลายแล้วเราต้มบัดยามเราอยากกินแล้วเราออกมาตำแจ่วกะปิกินอันนี้สดอีหลีเด้อนี่พี่น้องซื้อไปเฮ็ดหน่อทงเพิ่นว่าที่จริงเราซื้อหลายแล้วเด้อพี่น้อง
หน่อไม้เพิ่นมีแต่หน่อไม้มัน
ป้าขายจั่งใดแม่เฒ่า
ถุงละซาว
ถุงละสาวเนาะเพิ่นมาตรฐานสมานฉันท์กันในการขายเด้อพี่น้องถุงละซาวคือกันหมดเป็นเงินบาทถุงละจักบาท
ฮะ
แม่เฒ่าว่า <laughs> แม่บ่ฮู้บาท
แม่แม่หมูบ้า บ่
เอาอันนี้คือใส่เป็นถุงนั่นนี่ซะ
เออ อัน อันนี้ก็ซาวคือกันซาวพัน
อันนั้นเด้ซัน
อันนี้ก็สิคือกันบ่
อันนี้ก็ซื้อคือกัน
เออฮักปอกบ่ทันแล้วยังสามสี่เนาะ
โอ้
มาฟังเพลงทันสมัยขนาดเลยเอาไผสู่อย่าง
อืม หาถุงแปดสิบเนาะ
เอ้าตัวนั้นก็แม่นเด้อค่ะก็ไปคล้ายๆคือกัน
อะถุงละซาวเป็นแสนซาวเหรอวะสองสี่ห้าหกเอาแม่เฒ่าใส่เลยบ่ต้องปอกเมาหมดแล้วแม่น
ได้เลยวะ มันสิบ่เปื้อนวะลูกยังสี่เนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
แม่เฒ่าหาเองเลยบ่
แม่นแล้ว
โหไปหาอยู่ไส
อู้ไปหาอยู่พุ่นหากนมาเมื่อกี้นี่
หากันมาเมื่อกี้นี่
แม่นแล้ว
โดย
เท่าไหร่ลูก
แสนเศร้าถึกบ่
เออ
แม่นหมดเลย
แปด
ถึกแล้วเนาะเบิ่งดูสีมันคือกันขนาดเลย
อ้าวแปด
หกทงแม่นบ่หกแม่นแล้ว
เอออัน
หกทงแสน
นี้ใบห้าสิบ
ใบห้าสิบสองใบ
เออ
อ้าวเพิ่นว่าซื้อมื้อเฮ็ดเนาะทง
เอาบ่ฮะบ่แม่นที่บอกลูกเบิ่งสิเด้อ
ฮะ โอ้นี่เด้
เออเบอร์ห้าสิบอ่ะ
แม่น
เออ เออ
<laughs> บ่ฮอดไหมคะ
เออขอบใจเด้อล่ะเด้
โดยกล้องผู้เฒ่าสิ
อ
<laughs> เอ้าตะกี้เพิ่นขายอยู่หน้าพุ่นเนาะ แต่เก่าคือว่าเห็นขายอยู่พุ่น
ขายอยู่พุ่นแล้วเพิ่นมาเปิดร้านกาแฟแล้วเพิ่นบ่ค่อยอยู่
โอ้เพิ่นมา เพิ่นเปิดร้านกาแฟแล้วก็เลยบ่ได้อยู่หันเนาะเลยย้าย เบิ่งหน่อไม้เฮาดูบัดนี้ <laughs> เบิ่งหน่อไม้เฮา พี่
เต็มรถเลย
เพราะว่าอยู่เรือนหั้นพี่น้องเพิ่นนั่นบ่ค่อยได้ซื้อแนวกินมาใส่ตู้ไว้หั้นนะ แล้วอัน ก็เลยว่า
เอฟซี ที่ว่าซื้อมีแต่หน่อไม้นี่บ่ได้ตู้
ซื้อหน่อไม้ไปกินหน่อไม้มักหน่อไม้หลายเด้ ตอนเราไปกรุงเทพเราบ่ได้กินหน่อไม้ได้บุญมากินหน่อไม้แฮง
และตอนนี้เราก็กลับมาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็คือ หน่อไม้ที่ว่าเราซื้อมาเนาะ จักเป็นจักถุงหลายอยู่เด้พี่นะเนาะเบิ่งจักถุงนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น่าจะมีสองถุง
สิบสองถุง สิบสี่ถุง แต่ว่าเวลาปอกเราก็ได้บ่ได้หลายเด้เนาะพี่น้อง เนี่ยเพราะว่านี่เปลือกมันหนา อยู่พุ่นสีบ่พุ่นมาปะ <laughs> หลายอีหลีซั่นพี่น้องเพิ่นว่าอยากซื้อมาเฮ็ดอันนั้นหน่อไม้ทงเนี่ยเนาะ หน่อไม้ไร่นี่เป็นบรรดาหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดเลยที่ว่าที่กินมาเดะคืออยู่บ้านที่มีหน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่หน่อไม้หน่อไม้ป่านะหน่อไม้โจรอิหยังจั่งซี้เนาะกับหน่อไม้หน่อไม้ไร่นี่ก็บ่มีอยู่บ้านต้องซื้อบ่อนอื่นกับหน่อบงหวานหน่อบงหวานกับหน่อ หน่อไร่ที่ว่าหน่อไร่แซ่บกว่าแต่ว่าตอนไปไทยนี่หาบ่มีเลยเด้พี่น้องแถวตลาดแถวกรุงเทพเนาะบ่เห็น บ่รู้ว่าทางฝั่งไทยเนี่ยก็มักกินหน่อไม้ไร่อยู่บ่เนาะนี่ หลายเลย เดี๋ยวไปเบิ่งน้องบุญมาที่เพิ่นเตรียมไว้แกงบุญมากำลังเตรียมโตแกง โตเอาโตเป็นธงบ่ไปอะนะ นี่บุญมากำลังสี เออ บ่พอดอก แกงต้มบ่ต้องต้มจืดหลายเด้อแล้วก็แกงมันจึงแซ่บมันจึงให้ มีกลิ่นหอมๆแหน่จักหน่อยฮะ เออ เออเออ นี่ หน่อไม้เฮาจีอันนั้น
อ่อนคักอันนี้
นะ เป็นตาแซ่บเด้อเนี่ย บุญมาแห้งสะเอียแต่ด้นแล้วอยากกินแกงหน่อไม้แต่ด้นแล้วเนาะ
แล้วก็อันนี้แม่นเครื่องที่เราเอามา อันนี้ก็ยังมีเด้เพิ่นว่าเออแกงซองทงนี่แหละ นี่ทงนี้ นี่ซื้อซื้อผักบงมาไว้ติดตู้เย็น อันนี้เครื่องไว้ติดตู้เย็นเนาะ มีบวบ บวบเอามาไว้อัน ไว้ลวกแหน่ใส่แกงหน่อไม้แหน่แล้วก็มีเห็ดนี่พี่น้อง เป็นของโปรดของเราที่มักกินตลอดเด้
สาวเนาะฮะ
เออ มื้ออื่นเราจึงแกง นี่มื้ออื่นเราจึงแกงกินนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้สลัด เอ้าบุญมาซื้อสลัดนะบ่แล้วก็นี่ผักแหวนเนาะผักแหวนนี่คือกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆบ่ได้กินโดนแล้วเด้ผักแหวนนี่ แล้วก็มะเผ็ดเห็นคนหนึ่งเพิ่นกินกับข้าวซอยหั้นนะปื้ยเป็นตาแซ่บแท้กัดมะเผ็ดกัดเอากัดเอาแล้วก็อันนี้นี่ เอฟ ซี เคยกินบ่เนาะอันนี้เอิ้นว่ามะขอเด้อพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นมะขอที่กินส้มคือทางใต้เด้อันนี้แม่นมะขอสำหรับบายข้าวมื้ออื่นเด้อสิมาบายข้าวโอ้เรามีข้าวเหนียวเด้เนาะ
บ่ขอหักเนื้อกิน
แม่นเดี๋ยวสิออมไว้ก่อนต้มน้ำเด้อเพิ่นมา
อ๋อมียัง
ต้มเอามะขอนี่เอ้ยสิบายข้าวนี่
ขอหักเนื้อ
มันต้มมาวะ
อืมนี่ต้มน้ำอุ่นๆบ่ต้องอันนั้นเอ้ยสิต้มเองเฮ็ดเป็นบ่
ขอบ้าย ขอบ้าย
ทางเหนือเขาเฮ็ดเป็นเนาะตัวเฮ็ดเป็นหวะ
เขาเป็น
เอาเฮ็ดบ่เป็นหวะนี่มะขอบายข้าวเนาะ
เข้าใส่น้ำเกลือใส่ถุงยางแล้วไปห้อยไว้แดดบ่
แม่น อืมนี่ก็ออมซะนี่แหละเดี๋ยวสิต้มแม่ต้มน้ำก่อนก็ได้นี่ต้มน้ำอันนี้หรือว่าต้มต้มตัวนี้ก่อนก็ได้ข้าวมีบ่อันนี้มันข้าวเหนียวเราเนาะข้าวบ่แม่นบ่ได้มาไว้บ่บุญมา
ดังละดังไฟตอนนั้นวะดังเต้านั้นวะ
นี่ พี่หน่อไม้บักหลายอ่ะอันนี้ซื้อเครื่องมาติดตู้เย็นไว้
เขาเขาสิบ่พอกินบ่หรือว่าจะได
ตอนนี้ก็มาฮอดเรือนแล้วพี่น้อง
คือเก่าหั้นแหละบ่ได้มีไผมีเงินสดเองมีตัว
ไปซื้อยัง มีเงินสดบ่เท่าใด
แต่คนซื้อให้
เหลือเลื่อนสามสิบพันติดธงนี่
ตะลุง
อ่ะตอนนี้ก็กลับมาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็สิเข้าครัวแต่งกินแล้วเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ที่ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวัสดี